สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยตอนนี้ผมแทงครับตอนนี้อยู่ในเกม Roblox Map Evade เพราะว่ามันมีอะไรว่าเสียงเพลงนะ ผมเลยปิดเสียงเกม โอเค ก็เริ่มเล่นกันเลยนะ ไม่ได้เล่นนานนะ Evade มันเล่นยังไงนะ มันอยู่ด้านขวาวะ เออเดี๋ยวนะ เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน ผมล้มตรงนู้น
Sometimes.
วิ่ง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  อย่านะ มันไม่ได้ตาม มันไม่ได้ตาม เครื่องล้มหมดเลยวะ
Dream about cheese.
โอ้ยเจ๊
Sometimes I dream about cheese.
ไปนะ
Sometimes
เรียบร้อย
I dream about
ตายเลย ให้เพื่อนเบรกเบรกไปสี่ห้าเอ้ยแบกแบกแบก
Sometimes I dream about cheese.
เอ้ยเพื่อนไม่แบกว่ะ ไม่นะ ไอ้อยากตาย เพื่อนไปไหนหมดวะ เพื่อนไปไหนหมดไอ้เพื่อนหนีไปแล้วไอ้เหงาเลย รอเพื่อนไปมาชุบ เรียบร้อย เพื่อนไปไหนหมดวะ กลับไปหน้าเมนู เฮ้ย หนีไปหนีไป อ้าว แพ้เหรอ น่าจะแพ้ มันต้องเลือกแมปใหม่ไหม น่าจะเลือกเนี่ย อ่ะเกิดใหม่ได้วะ ไปเลย ทำไมนี่ยืนเฉยไม่วิ่งล่ะ ไม่มีผู้ปลอมแปลงวะในหมู่พวกคุณมีคนปลอมแปลงด้วยปืนไรเฟิล แหลกที่ไปเลย เนี่ยเวลาอัดคลิปมันจะแหลกว่ะ ต้องไปเล่นเกมอื่นแล้วล่ะ มีคนอยู่ข้างบนนู้นกันเพียบเลย แหลกแหลกแหลกไอ้ห่า เมนูก่อน ไปหน้าเมนู ตั้งค่าคุณภาพปิดเงาปิด คุณภาพต่ำเปิด ไปไปดิโอ้เพลง Oh no นี่ยืนเฉย ไม่มีใครมาฆ่ามันวะเฮ้ย มีปืนยิงด้วยเหรอ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย